เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์งานนิดนึงนะครับ บริษัทดวงตะวันเพชรจำกัดนะครับ หรือปุ๋ยดวงตะวันเพชร ขอเชิญเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับ ร่วมงานสัมมนาเชิงวิชาการการดูแลทุเรียนช่วงสะสมอาหาร เปิดตาดอกธาตุอาหารที่จำเป็น ปุ๋ยระบบน้ำและปุ๋ยนวัตกรรมใหม่นะครับ ณ ห้องประชุมโรงแรมแกรนด์วิวแลนด์มาร์ค อำเภอเบตง จังหวัดยะลานะครับ ท่านที่อยู่จังหวัดข้างเคียงหรืออำเภอข้างเคียงของเบตงก็ไปร่วมงานได้นะครับก็งานนี้นะครับจัดวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ เริ่มงานตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึงประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มีอาหารกลางวันให้ แล้วก็มี Coffee Break นะครับ ก็จะมีผมแหละนะครับ ไปพูดแล้วก็มีคุณสุเมธภูดารัตน์นะครับ เจ้าของเพจควายดำนะครับ ท่านที่สนใจร่วมงานนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของผม แล้วก็เพจของควายดำทำเกษตร ก็จะมีโพสต์อยู่นะครับ สามารถเข้าไปสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ลงทะเบียนได้ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ